Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้นเช่นเคยครับ วันนี้เรามาแนะนำเซตไอเทมโปรลีกนะครับ Enzo ได้โผล่เข้าไปแล้วนะครับในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผมจะเป็น rune อะไร Golden นะครับ 10 เม็ดสปิริต5 Protect 5 แล้วก็ Prowess 10 นะครับ เดี๋ยวขึ้น rune ไปด้านซ้ายล่างนะครับ เมื่อกี้ warp กำลังเท่เลย เขาได้แบบ skin wave อย่างสวย เราก็ warp ธรรมดาไป โดนบ่อยครับ offlane มา gank บ้าง จะแทงไปไหน จะแทงไปไหน โอเค แต่ดูทรงแล้วน่าจะเล่นได้ต่อหรือเปล่าครับ ได้ต่อหรือเปล่าครับในเชิงว่า โอ้โห แล้วเขาไปกลับซะด้วย ตีไกลไปก่อน ต่อไม่มี กลับมานี่กระชากหนึ่งที ด้วย damage มัน ไม่มีเลยฮะ rune tank ล้วนๆเลยนะครับสำหรับ Enzo แล้วก็พลังแฝงนะ น่าสนใจครับเป็นพลังแฝงเขียว ตายแน่นอน โอ้โหจังหวะนี้ flick อ้าว flick อะ โอ้ flick ได้นี่ตายเลยนะ พูดจริง3 รุม 1อ่ะ ติดคือเฉย ไปดีกว่าครับ อุ้ย อาซู อาซูโอ้เกินไปหรือเปล่าโอ้ skill 2 cooldown ด้วยครับ โดน stun เข้าไปจังหวะนี้ แต่ว่านายไม่มี flicker ผมขอ ยกกลับมาแบบนี้ ตีหนึ่งที พลาดเยอะเว้ย ผม ว่าผมเห็นอะไรแปลกๆในพุ่ม อ๋อไม่มีเหรอ เพิ่งเดินเข้ามา <laughs> เฮ้ย โอ้โห มั่วแล้วเนี่ย หลบมาก่อนครับ ปกติ ถ้าเป็นแต่ก่อนเลยนะ จะเป็น Enzo เอ็นโซ ตีโรก่อนนะครับ ไปก่อนจะเป็น Enzo สาย damage เลยนะครับมาใน patch นี้ในยุคปัจจุบัน เขาเล่นเป็นสาย แท้งกันแล้วนะฮะ ก็ลองดูว่า1 combo จะเป็นจังได งัดกลับมาครับ กด ulti ไปแล้วซะด้วย ไม่รู้ว่ามี flicker หรือเปล่าแต่วันนี้เล่นเชิงไปก่อนครับ เชิงไปก่อนครับ เชิงไปก่อน ฟาดแล้วดีเจนุ้ยสะบัดเข้าให้ โอ้ต้องใช้เวลาตีนานหน่อยครับ แล้วก็เป็นล้างแบบนี้เนาะ เพื่อนๆสังเกตตรงด้านขวาล่างครับ เขาจะเป็น rune เอ้ยไม่ใช่ เป็น item Rock Shield นะครับผม คราวนี้เราก็จะสลับนะ เป็น item สามเหลี่ยมสลับกับล้าง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แต่น่าจะทำกันเป็นอยู่แล้วแหละ จะได้กด Rock Shield ได้ทีนะครับ ไม่ยากไม่ยากซื้อของล่วงหน้าไว้นะครับ ได้นะเพื่อนๆซิกแซกกลับมานิดนึง แล้วเสิร์ฟ ตัวนี้ ไอ้ฮัทมาเสิร์ฟ เอ้า มันยิงผ่าสี่แยกเลยเฮ้ย ได้ดิเพื่อน โอ้เบรกก่อนเลยเบรกก่อนเลยแบบนี้ เดินตัดกลางมาที่โดนผมแน่นอน เรียกได้ว่า ไป ไปจะวัก ไปจะวักเลย กดล้างฮิวขึ้นไปก่อน อย่า จับแล้ว flicker ตาม เราก็ flicker สวนไปเลยดีครับ หรือช่วยดีไม่ช่วยดี ช่วยตีนิดนึง เราต้อง ตัวหลังนี่ครับ ไม่ไปไหนเนี่ย พี่จะเดินหนีผมทำไมเนี่ยผมงัดไม่ได้ ว่าไงจ้าตัวเอง มาทางนี้ครับออกยากๆหน่อย โอ้ยตัวเองมากันเยอะจัง รอ Iron Body หมดแล้วจังหวะนี้ ยกเข้ามาในป้อมครับ ได้แน่นอนหนึ่งตัว มาดูกันว่าต้นเกมกับ late game มันจะเล่นลำบากไหมนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเดินหาข้อมูลให้เพื่อนนะเดินเปิดให้เพื่อนเลยเพราะว่าเราใส่ rune item เนี่ยเซตมาเป็นแบบสายแท้งเต็มที่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าที่จะเข้าพุ่มแต่ว่าต้องดูดีนะว่าเขาแคมป์กันเยอะหรือเปล่านะครับแคมป์กัน 3-4 ตัวก็ตายแน่นอนเลย รอดเพื่อน นายไว้ใจผมกดล้างให้เดี๋ยวเราจะ ฉุดกระชากลาก ฉุดกระชากลาก ฉุดกระชากลากดึงคอเสื้อดึงคอเสื้อดึงคอเสื้อปุ๊บเฮ้ย แล้วฟิกเกอร์สวน โทษครับพี่โอ้โหดีนะถ้ามันยิงไม่โดน จังหวะสวนจะมีขึ้นหรือไม่แล้วเพื่อนให้เพื่อนแช่ไปก่อนครับแล้วเชิง เชิงหนาๆยิ่งกว่าขนมปัง ฟาร์มเฮาส์เข้าได้นะครับ กินทุกวันเลยกินแบบโฮลวีตด้วย ดีต่อสุขภาพด้วยครับขนมปังโฮลวีตแล้วก็ กินช่วงเช้าอ่ะ ใครรู้สึกว่าอยากจะลดความอ้วนอะไรเงี้ยดีเลยนะครับโอ้นี้ ช่วงนี้ก็ลดความอ้วนอยู่นะครับกินได้ขนมปังโฮลวีตหรือว่าถ้าใครแบบสายทำงานเอ้ยแล้วกูมัน ไอ้นี่ได้ไงมันสายทำงานอะไรเงี้ย กาแฟดำอีกหนึ่งอันช่วยได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แต่แบบน้องๆกินขนมปังผมคิดว่าจะอิ่มแล้ว เฮ้ยมาใส่แล้วความอ้วนได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เดินเหินมันลำบากครับมาเรากลับมาเข้าที่เกมก่อนกันต่อดีกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นทอยนะครับเฮ้ยเอานี้มันโอ้โหท่าเซียน โอ้ท่าเซียนว่ะ จะเซียน โอ้จะเซียนเกินไปแล้วจังหวะนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหไม่โดนเฉียดปลายเท้า มอบจังหวะมอบมันจะเซียนเกินไปแล้ว โอ้กลับดีกว่าครับโดนยิงแบบนี้ โอ้ย แรงจังอ่ะ เรียกว่าปู่ตัวโซนที่ดีเลยนะครับ จับได้เพื่อนตัว โอ้โหได้หรือเปล่าหนึ่งตัวขอบคุณที่แก้แค้นให้แต่จังหวะนี้โดนลุม โอ้โหโดนลุมเซิง4-1ผมคิดว่าเราต้องออกทอยแล้วว่ะปู่มันแรงเกิน เต็มประสิทธิภาพ นี่เข้าปุ่มไปนี่แบบโป๊กป๊ากโคกเช้งนี่ตายนี่ หรือมาแทงก็ให้ครับ เกือบขิดอยู่เหมือนกัน หาจังหวะดึงไม่ได้เลยครับตอนนี้ แล้วพี่แกนี่กดอันติรัวๆเลยครับสำหรับแม็กซ์ คือแบบ กดเพื่อเข้าหรือว่ากดเพื่อเช็คผมคิดว่าเขาก็น่ากดเพื่อเช็คนะครับ เอ้า เฮ้ยมาลึกขนาดนี้เลยเหรอ ขอ passive วิ่งไวก่อนแล้วกันตรงนี้เพื่อนโดน ถอยมาก่อนครับตัวนี้ flicker เข้าไป2ดึงกันมา ฟึบ แล้วมันโคตรมัน ตัวใสๆนี่ต้องใช้ ulti เข้าไป โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมศัตรูเลย ได้มาละหนึ่งครับ ชิ้นต่อมานะครับร็อกชิลอย่างที่สัญญาไว้เลยอย่างที่ขึ้นไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเซตของที่เป็นแบบว่า ซื้อสามเหลี่ยมไว้นะครับไม่ยากไม่ยากตรงนี้ ถอยเลยครับ ก็ไปเรื่อยๆกันก่อนดีกว่านะครับ จะต้องเคลียร์เลนกลางก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไปไม่รอกันเลยทาจิบานะ โอ้เอาแน่นอนว่ะ ไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอด รอดก็แบบหลวงปู่เข็ม นายไม่ได้เช่ามาสินะ โหยโหยโหยเคียวเกี่ยวข้าว สายแน่นอน จังหวะนี้มันต้อง มาดิวะฟอร์เรนโอ้โหแล้วโดนแปะครับ สายออกมาก่อนสายเข้าสไลด์ออกสไลด์เข้า อย่ากระหนอนเฮ้ย ถ้าไม่อยากสลับเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็ใช้แทนที่แบบนี้ได้นะถ้าใครดูไม่ทันก็กด pause ไปดูใหม่นะครับ ว่ารีกลับไปดู เตียวโอ้โหมันโดนกระสุนเอลสูต่อ ช่วยแล้วนะ ช่วยออกจากลิงแล้วนะ เอลสูซูมเข้าให้ครับ เรียกได้ว่าหนีเสือ ปะปืนเอลสู เขาเรียกกันหนีลิงนี่มา หนีลิงปะปืนเอลสู แล้วปืนแรงซะด้วย ปืนพก sniper ปืนพก sniper นี่มันต้องออกเสียงนี้ คุ้นๆไหมช่วงนี้ก็ติดช่องพี่เบย์ครับ โอ้ย <laughs> เป็นแบบ คอจะพังเอาเนี่ย ชิ้นสุดท้ายก็เป็น ในส่วนของจี้เขียวเลยนะครับ โอเคเราใช้ล้าไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมีใครโดนแม็กซ์ล็อกหรือว่า อันติของปู่นะครับให้มันทรงสโล นี่ไม่ใช่เคียวธรรมดานะนี่มันเคียวแทงนะเว้ย โอ้โหแล้วมันแม่นจัดๆฮะ ถอยก่อนดีกว่าครับตอนนี้มัน14นาทีครึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเซตตอนที่15นาทีกันนะครับ God Slayer จะเกิดแล้ว นี่ครับซื้อเป็น สี่เหลี่ยมไปเลยซื้อล่วงหน้านะครับกดซื้อล่วงหน้านะครับ แค่นั้นเลย ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีคีบเข้าไปเคลียร์เข้าไปดิ <laughs> พอเดี๋ยวคอพัง ใช้เสียงทุกวันเลยฮะ ตัวนี้เอา vision ก่อนนะครับ ให้นกเขาสอดส่อง แล้วเปิด ulti มาตรงนี้ถ้าเขาไม่เลือกที่จะเข้า เขาจะไม่มีข้อมูลนะครับต้องเอาหน้ามาเช็คเอง เล่นแม็กบ่อยผมรู้ว่า บางที่กด ulti ไปแล้วแบบไม่เข้าแล้ว ต้องไปเดินไปหาข้อมูลเองฮะ โซนให้เพื่อนก่อนครับ ใจเย็นๆแล้วก็นาคอสทำ wave อยู่ด้วยครับ ปึ๊บ มันล้าง เพื่อนแต่ว่า เข้าสุด เป็นโนทรง เข้าสุดแบบไม่เอาทรงอ่ะผมบอกเลยว่าเข้าแบบว่า carry อยู่นี่ ไม่มี damage เพื่อน ตรงนั้นอาจจะมีก็ได้ ปึ๊บล็อก shield มา นี่เขาเรียกว่าสลับของตีกูตีกูตีกูตี สไลด์ออกมา ว้า เฮ้ยคอร์สเหรอ เดี๋ยวผมจะช่วยเขา mega kill ตีเพื่อนตี ไอเหลี่ยมอะ กูไม่ได้ไอ้แต่กูโกรธจริงนะเว้ย กูพูดตรง <laughs> กูสาแบบโอ้โหตอนสุดท้าย ตันดักให้เลย จบไปก่อนฮะโอเคไปเจอกันบ้างครับสำหรับเซต item Pro League นะครับผมลองไปเล่นกันดูลองไปเล่นกันได้นะครับผมแต่ว่า solo rank ก็อาจจะมีตัวที่มันเก่งอยู่แล้วนะครับโอ้โห มาหลอกกบอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ให้เรามาทดลองเล่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ